และนี่คือหนึ่งในตัวละครที่โกงที่สุดในเกม ROV อย่างไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยครับ ตัวละครตัวนี้ครับหลังจากที่ถูก nerf มารอบล่าสุดแล้ว หลายคนรวมถึงผมมองว่ามันน่าจะกากลง แต่หลังจากที่ไปลองเล่นหรือไปลองเจอมาครับพูดตรงๆว่าตัวละครมันยังเก่ง และน่ารังเกียจมากๆอยู่เหมือนเดิม เพราะงั้นวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดูแนวทางการ solo rank 70 กว่าดาว ใน patch ปัจจุบันว่ามันจะทำให้ 70 ดาวเป็นสนามเด็กเล่นได้ขนาดไหนกับ Boltbaron ใน patch ปัจจุบันมาฝากครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำแนวทางการเดินเกมของ Boltbaron นะครับ อย่างที่บอกไปว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่โดน nerf มา แต่ยังเป็นตัวที่เก่งและโกงอันดับต้นๆของเกม ROV อยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ ถามกันมาเยอะว่าป่าไต่ rank ขึ้น supreme ขึ้นอะไรพวกนี้มีตัวอะไรบ้างก็เนี่ยครับบารอนบีโลมาจ้าสำหรับผมเนี่ยโหดมากนะ การฟาร์มครับอย่างที่เห็นเวล1อัพสกิล1มาพยายามพุ่งใส่ creep แล้วก็ตีตามปกติ แต่ว่า Boltbaron เนี่ยแนะนำว่าถ้าฟาร์มนะครับพยายามตีใกล้ๆศัตรูครับเพราะว่าตัวละครมันมี passive หลายอย่างหนึ่งในนั้นก็คือ ถ้ามันตีใกล้จะตีเร็วกว่าตีไกล เพราะงั้นเวลาฟาร์มพยายามเข้าไปตีใกล้ครับไม่เชื่อดูนี่ครับเห็นไหมตีไกลจะช้าตีใกล้จะเร็ว แล้วจังหวะนี้ข้างบนผมเหมือนโดนไล่กระทืบครับผมก็รีบเคลียร์ตรงนี้ก่อนเคลียร์ก่อนแล้วค่อยไปช่วยนะครับเอาเงินก่อนแล้วก็ไปช่วยนะครับจังหวะนี้เหมือนเขาแบบหิวมากดูเลือดเฟนิกซ์ดิมันควรจะตายนะครับแต่ไม่ตายก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมครับห้อยพระรอดเรียบร้อยพอฆ่าเสร็จก็กลับไปฟาร์มตามปกติ ซึ่งจริงๆต้องบอกก่อนว่าสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆนะครับ มันเป็นโชคดีของผมแหละที่อยู่ตรงนั้นพอดีแล้วอีกทีมแม่งเสือกเบี้ยวนะฮะ ก็ถ้าไม่เจอสถานการณ์นี้ก็ฟาร์ม buff ฟ้าเอาตัวเล็กแล้วขึ้นไปเอาตัวเล็กข้างบนแล้วก็ฟาร์มยาวลงไปข้างล่างก็ได้ครับมันก็ทำให้เรารวยเหมือนกัน การเล่นโบอย่างที่เห็นนะ ผมจะพยายามฟาร์มหาเวล4ก่อน เพราะเราจะเก่งหลังเวล4ตัวเรายิ่ง late game ยิ่งเก่งครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปหาบวกเยอะขนาดนั้น แต่มีจังหวะบวกได้ก็บวก เช่นฟาร์มเสร็จแบบนี้ครับ ผมฟาร์มอยู่ไหมเคลียร์ก่อน เคลียร์ creep ก่อน ถ้าเราฟาร์มเสร็จเวล4ปุ๊บไม่มีอะไรทำเราก็จะไปวิ่งหาบวกกับเพื่อนครับ ซึ่ง Objective ที่เรามองหาก็จะเป็น Objective ที่เรามองว่าเราสามารถจะเก็บได้ เกมไหนดูทีมได้เปรียบในช่วงต้นเกมไปเก็บมังกรครับ เกมไหนทีมดูเสียเปรียบพยายามไปแอบเอา dark ให้ทีมครับ จะดีกว่าประมาณนี้นะฮะ เนี่ยเป็นก็2 นาทีมังกรเกิดแล้วก็วิ่งไปอุดวิ่งไปรอแถวนั้นก็ได้ครับ วิ่งกระดุบกระดุบไปอ่ะกูโดนก็ดูด้วงตีเราดิ ไม่เจ็บไม่คันครับ เจอศัตรูก็เปิด ulti ไปครับ เวลาใช้ ulti แนะนำนี้ว่าใช้ ulti ตอนไหนผมต้องบอกว่าใช้ ulti หลังจากที่เราใช้ skill 1หมดแล้ว แล้วอยากจะเข้าหาศัตรูต่อให้เปิด ulti ได้เลยครับ ulti เราเวลาเปิดก็ทำ damage รอบตัว แล้วก็เพิ่มเกราะให้เราด้วยค่อนข้างที่จะเก่งเลยเนี่ยแล้วคือผม kill แม่งทุกคนเลยนี่ใครเชื่ออะไรวะเนี่ยรวยเกินแล้วก็วิ่งมาปิดเห็นเพื่อนโดนบวกอยู่แล้วก็วิ่งมาปิดแล้วก็ไล่ตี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 ไปนะครับอย่างที่บอก passive Boltbaron passive แรกก็คือเวลาต่อยใกล้เราจะต่อยเร็วกว่าตีไกลนะฮะส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ Passive ถ้าเต็มปุ๊บเราสามารถเลือกใช้สกิล1หรือสกิล2ฟรี1ครั้งนะครับเราจะเลือกได้แค่อันเดียวเพราะงั้นผมแนะนำเลือกสกิล1ครับได้พุ่งเพราะสกิล1เราเนี่ยพุ่งผ่านศัตรูเป็น damage ด้วยแล้วก็ได้เกราะด้วยนะครับแล้วก็ passive อย่างสุดท้ายก็คือหลังจากใช้สกิล1สกิล2เนี่ยไอ้ Boltbaron ครับมันจะปล่อยสายฟ้าฟาดลงไปซึ่งทำ damage ในระยะที่ไกลกว่าแล้วก็เป็น damage AOE ด้วยแล้วถ้าจำไม่ผิดบวกเด้งเลือดให้เราด้วยนิดนึงนะครับเป็นตัวที่แบบโกงชิบหายเลย <laughs> โดน nerf แบบโดน nerf นู่น nerf นี่มา nerf ระยะการใช้สกิลหลังจากที่แบบใช้ passive อะหลังจากใช้สกิล1สกิล2ไป ก็ยังโกงอยู่ดีนะครับก็แนะนำครับถ้าเจอแล้วไม่อยากแพ้ก็กดแบนมันไปซะนะครับแต่ว่าถ้าเราได้ first pick แล้วยังเหลือบารอนอยู่ก็หยิบมันมาเล่นซะนะครับไม่งั้นเนี่ยโดนอีกทีมแย่งไปก็แพ้เปล่าครับตัวแม่งเก่งเกิน เนี่ยพุ่ง1ทีตี1ครั้งพุ่ง1ทีตี1ครั้ง combo ของมันนะครับใช้สกิล1ปุ๊บเราก็ตีใช้สกิล2ปุ๊บเราก็ตี แต่ตัวโบต้องบอกนี้ว่าโบอ่ะมันแพ้ทาง หมิงประมาณนึงเลยนะครับเพราะ Boltbaron เป็นตัวละครที่เอา damage กายภาพและเวทมารวมกันเป็น damage จากสกิลด้วยแบบสายฟ้าฟาดหรือว่าตีอะไรแบบนี้มันเอามารวมกันแต่หมิงอ่ะอย่างที่เห็นเวลามันลิงก์นะครับมันเชื่อมจิตเพื่อนเพื่อนตีแรงขึ้นใช่ปะ พอมันเชื่อมจิตอีกทีมหรือเชื่อมจิตศัตรูมันจะลด damage กายภาพและ damage เวทศัตรูนะครับถ้าเป็นสีม่วงส่วนสีเหลืองก็ลดเกราะซึ่ง Boltbaron ที่เอา damage มาจากทั้งกายภาพทั้งเวทอ่ะจะเบาชิบหายเลยเพราะงั้นก็ตัวละครแก้ทาง Boltbaron ก็จะเป็นพวกมาจ้าพวกหมิงอะไรแบบนี้ครับ มาพูดถึงการเล่นการเดินเกมบ้างนะเรามัวแต่พูดถึงโดยรวมของตัวละครมันการเดินเกมเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับผมจะพยายามที่จะมุ่งนะครับเป็นพี่มุ่งคืออย่างแรกเลย priority หลักถ้าเรา ไม่ได้เปรียบขนาดนี้แล้วกัน เราจะมุ่งเน้นไปในการฟาร์มนะครับพยายามอย่าให้ buff ฟ้า buff แดงเกิดมาทั้งหมดพยายามฟาร์มไปก่อนแล้วพอฟาร์มหมดเสร็จค่อยไปบวกแบบที่ผมทำให้ดูแต่หลังจากนั้นถ้ามองว่าเราได้เปรียบสามารถที่จะเวทป่าศัตรูได้ไล่ฆ่าศัตรูได้ปิดป้อมศัตรูได้หรือ take down ป้อมศัตรูสักอันได้ให้เลือกทำสิ่งนั้นก่อนที่จะฟาร์มนะครับแต่ถ้าไม่ชัวร์ไม่มั่นใจกลับมาฟาร์มก่อน buff ฟ้า buff แดงแล้วก็เงินอีก2ตัวข้าง buff ฟ้า buff แดงเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแต่เกมนี้อย่างที่เห็นครับผมทำให้70ดาวกลายเป็นไม่ใช่ผมดิตัวละครมันทำให้70ดาวกลายเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นนะครับตัวแม่งแบบโคตรเก่งตัวเฮ่อะไรเนี่ยแม่ง โคตรสมดุลเลย ROV นะฮะดูดิ7015นาทีครับ เงินผมล่อไปไกลมากครับแล้วจังหวะนี้เวลาจะวิ่งไปบวกหรือไปปิดใครพยายามแบบอ้อมๆอย่าให้เขาเห็น minimap ตอนแรกผมกะจะใส่เยน่าแหละครับแต่ว่าแหมมีของฟรีเดินมาให้ ก็จัดซะหน่อยแล้วกันนะ ประมาณนี้สกิล1พุ่งได้เกาะแล้วก็ตี passive ก็เป็น damage ฟาดใช่ปะสกิล2มันจะดึงศัตรูเข้ามาใกล้ๆนิดนึงถ้าศัตรูอยู่ในระยะแล้วผลักออกไปติด stun นิดนึงครับ ulti กดปุ๊บเนี่ยเราจะเก็บ stack จากปกติเราต้องเก็บ6ครั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับกลายเป็นตีแค่3ครั้งก็ stack เต็มแค่นี้แหละสกิลมันนะครับ นะเวลาใช้สกิล1 จี๊บ1ทีมีโล่เพิ่มนะครับจี๊บ1ทีมีโล่เพิ่มแค่สกิล1นะสกิล2ไม่เพิ่มนะครับ ผมเลยบอกว่าเวลานัวเวลา fight อ่ะพยายามกดสกิล1ตีกดสกิล1ตีนะครับให้ passive มันเด้งๆๆอย่าแบบไม่ค่อยแนะนำให้แบบกดสกิล2แล้วตีเพราะนอกจากไม่ได้เกราะแล้วเนี่ยมันยังมีแอนิเมชันที่ค่อนข้างจะนานครับทำให้หลังจากกดสกิล2ไปเนี่ยกว่าจะกดตี passive ปกติได้อะมันใช้เวลานะครับประมาณนี้ อันนี้ผมก็ดักรอ เพราะว่าผมเห็นว่าหมิงตายก่อนแล้วแวนตายตามแล้วก็เลนบนเนี่ยมันดูแบบน่าจะเป็นเลนที่ถ้าแวนมัน memorize ไว้ว่า เลนบนมันต้องกันอ่ะเดี๋ยวมันก็เดินมาครับเดี๋ยวมันก็มุดมาเนี่ยผมยืนรอถ้านานกว่านี้ผมก็กลับแล้วเนี่ยพุ่งสกิล1ตีปุ๊บแล้วก็ดึงสกิล2ผลักออกแล้วเปิด ulti อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับและผมขอแนะนำนี่เลยครับพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดณตอนนี้การันตีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 300,000 คนครับสะดวกรวดเร็วพร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงโปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง JOP นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีกเปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับสุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับตอนเติมครับอย่าลืมครับใส่ Code JOP เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับและจะได้จ้างผมต่อนะครับนี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผมฝากไว้ด้วยนะครับไปดูในเกมกันเลยครับก็ฆ่าได้สบายๆแล้วก็มาเอา objective ต่อครับ ตีไปครับเห็นว่าเวลาเปิด ulti ตีแค่3ทีครับ stack เด้ง stack เด้ง คือมันตี3ทีอะแต่ในคำอธิบายมันเขียนว่าเวลาตี1ครั้งได้2 stack จริงก็คล้ายๆกันตี1ครั้งได้2 stack ก็6 stack ก็ตี3ครั้งนะครับ ก็ตีแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ combo วิธีการเล่นง่ายดายครับเป็นตัวละครที่ไม่ต้องใช้ skill play เยอะแต่ผลลัพธ์ที่ออกมาค่อนข้างจะยอดเยี่ยมตัวละครแบบนี้ผมใช้คำว่า SSS สถานเดียวครับคนเล่นไม่เก่งก็เล่นได้คนเก่งก็โกงกว่าเดิมนะฮะก็เหมาะสมครับเรียกคำว่าเหมาะสม โกงแบบไม่สน4สน8เนี่ยนะฮะ ไปมีใครเข้ามาก็พุ่งตีพุ่งตีก็เดินผ่านเปิด ulti ลอยไปตอนเปิด ulti ต้านสถานะแล้วก็ ดูดเกราะเพิ่มเกราะจุ๊บจ้าบจุ๊บจ้าบนะครับแล้วเข้าไปตีคุณดูเนี่ยป้อมเขาเนี่ยป้อมเขาแล้วนี่ด้วงแรง70 ดาวครับด้วงเม็ดม่วงถ้าจำไม่ผิด โดนแบบคาบ้านนะฮะ ก็ นั่นแหละครับตัวมันโกงครับไม่ใช่แบบอีกทีมเล่นไม่ดีอะไรนะตัวมันแบบความเก่งของตัวมันคนละเรื่องกันใช้คำนี้ดีกว่า คือถ้าให้ผมเล่นด้วงผมก็จะโดนบารอนเล่นแบบนี้ครับมันสู้ยากเหลือเกินครับ ตัวบ้าอะไรพุ่งเกาะเพิ่มตีเลือดเด้งพุ่งเกาะเพิ่มตีเลือดเด้งเปิด ulti เกาะเพิ่มเลือดเด้ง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  บ้าเกินแล้วก็เป็น damage ด้วยตอนเปิด ulti แล้วตอนเปิด ulti โดน stun ไม่ได้ด้วยข้ามขื่อด้วยนะ เนี่ยเวลาเล่นก็เหมือนเดิมครับเคลียร์ creep แล้วผมก็ เดินทำเลนตีป้อมเดินทำเลนตีป้อมทำ creep แค่นั้นแหละ อันนี้ก็ตีป้อมไปนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับสามารถใช้ skill 1แทงป้อมได้1ทีด้วยเวลาพุ่งสไลด์หน้าเข้าไปตีป้อม1ทีแล้ววิ่งออกเลือดไม่ลด ค่อนข้างที่จะน่ารังเกียจเลยตัวแม่ง ใช้ skill หนึ่งทีตีหนึ่งครั้งใช้ skill หนึ่งทีตีหนึ่งครั้งเกมนี้ต้องบอกว่า ค่อนข้างจะง่าย เป็นเกมที่ค่อนข้างจะง่ายเลย ไอ้ผมโดนดูดิ damage ผมแบบน้อยลงมากเลยครับพอโดนมันลิงก์เนี่ย พอย้ำอีกรอบว่า damage ของโบเนี่ยมันมาตาม กายภาพและเวทซึ่งพูดตามตรงว่า ถ้าเราออกของกายภาพโบแม่งจะตีแรงกว่าเวทอีกนะครับแต่ว่ามันจะไม่คุ้มครับเพราะว่าออกของเวทออก Frost Guard อะไรเงี้ยมันเพิ่มความอึดแล้วมันแบบได้เล่นได้จ่าย skill ถึง damage จะต่างกันไม่เยอะแต่ Frost Guard มันคุ้มกว่าครับ ก็เลยออกของเวทดีกว่ามันไม่เหมือน HOK ที่แบบออกดาบสายฟ้าอะไรเงี้ย เนี่ยเซตเนี้ยคือถ้าเป็น HOK เนี่ยมีดาบสายฟ้าอีกอันนี้เทพซ่าเลยครับ แต่ถ้าเป็นไทยก็นานาจิตตังครับชิ้นสุดท้ายจะออกอะไร สมุดเขียวก็ได้นะครับดาบแดงก็ได้ดาบแดงก็เพิ่ม damage ให้แรงสุดๆไปเลยนะ damage ช็อตแรงขึ้นแล้วก็เลือดต่ำกว่า 50% โดนแรงขึ้นอีก 30% ดาบแดงนี่โคตรแรงเลยครับ แต่ว่า <laughs> ผมไม่ได้ออกเกมนี้เนี่ย ดูดเลือดที่ผมออกมันก็ไม่แย่ต้องใช้คำนี้ดูดเลือดก็ไม่แย่เหมือนกันเพราะว่าดูดเลือดมันทำให้เราแบบเล่นได้ต่อเนื่องนะครับมีลด cooldown มีอะไรแบบนี้ มีดาบฟาร์มลด cooldown นะครับมี อมยิ้มดูดเลือดลด cooldown มีพัดลด cooldown แล้วก็มีไอ้ Frost Guard ลด cooldown ก็ไม่ต้องเอา buff ฟ้าให้ buff ฟ้าเพื่อนนะ เพราะตัวแม่งไม่ใช้ mana ด้วยครับ แม่งโกงทุกอย่างเลยครับโคตรคลั่ง อย่างที่เห็นนะวิธีเคลียร์พุ่งตีตีพันพุ่งฟาดพัน แล้วตูมาก็พุ่งพุ่งฟาดเปิด ulti ตุ๊บ slow แล้วก็พุ่งตีพุ่งตีแต่ damage น้อยจริงครับดู400ตี400เมื่อกี้สีม่วงอ่ะโอ้พอเป็นสีเหลืองปุ๊บผมว่าตีแรงขึ้น จริงๆผมว่ามันต้องลิงก์ผมเป็นสีม่วงนะมันจะไม่ตายด้วยดันลิงก์สีเหลือง70ดาวอะไรของเขาไว้ อาจจะมึนอยู่ อาจจะเมาหมัดหยงชุนนะอาจจะเมาหมัดหยงชุน โอเค ประมาณนี้นะครับกับแนวทางการเล่นตัวละครของ Boltbaron แล้วก็ ข้อมูลกับ skill ต่างๆคิดว่าน่าจะอธิบายครบจบในคลิปเดียวนะครับส่วนมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่หรือยังไม่เข้าใจอยู่ก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามกันได้เหมือนเดิมคลิปหน้าอยากให้ดูเป็นคลิปอะไรไต่ rank ประมาณไหนหรือว่าอยากจะดูความยากมากกว่านี้นิดนึงแบบเกมตามหน่อยพี่เกมนี้แม่งนำเกินก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแม่งลิ้นพันกันโทษทีคายลิ้นออกมาแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ นี่ไงดวงม่วง